สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัวไมล์ Shanren ตัว Max สามสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นไมล์ล่าสุดนะครับ เป็น generation ที่ สอง ของทาง Shanren นะครับสำหรับไมล์ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองแกะกล่องไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ก็หน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปิดมาสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือพวกคู่มือต่างๆนะครับสำหรับไมล์ตัวนี้รับประกันอยู่ สิบห้า เดือนนะครับ โดยปกติจะรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ แต่ถ้าไป register เพิ่มนะครับ ทางออนไลน์เนี่ยก็จะได้รับประกันเพิ่มเป็น สิบห้า เดือน แล้วก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับการเข้าไปชมวิดีโอการใช้งานเบื้องต้นคู่มือภาษาไทยนะครับ สำหรับไมค์ตัวนี้คู่มือที่ให้มาในกล่องจะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็คือทาง cycling model ร่วมกับทาง Shanren นะครับ ตัวนี้ก็แปลเป็นคู่มือภาษาไทยพิมพ์จัดพิมพ์มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็เรียกว่าใช้งานง่ายขึ้นมากนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะแกะกล่องพร้อมๆกันนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น อุปกรณ์ยึดนะครับ เป็นเมาส์สำหรับยึดกับแผ่น แล้วก็จะให้ยางมา หลายๆ ขนาดหลาย ๆ ไซส์นะครับ ตัวนี้สามารถรองรับพวกขาไมค์ของ Garmin ได้นะครับ มันเป็น standard เดียวกันนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวอีกอันหนึ่งก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จแบบ Type C นะครับ ตัวนี้ก็จะให้มาสำหรับตัว Max สามสิบ ตัวนี้มันจะเปลี่ยนมาใช้ตัวพอร์ตการชาร์จนะครับ และการพอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ Type C แล้วนะครับ สำหรับตัวสายไฟตัวนี้นะครับ แนะนำว่าให้เก็บดีๆนะครับ เพราะเวลาการถ่ายโอนข้อมูลกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะต้องใช้สายตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองกลับมาดูที่ตัวเครื่องนะครับสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่หน้าจอจะอยู่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ประมาณ สาม นิ้ว ขนาดนี้จริงๆ เท่าที่ผมลองเทียบกับพวก Garmin นะครับ มันก็เกือบๆเท่ากับตัว Garmin ตัวท็อปนะครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ เลยนะครับ โอเคสำหรับรอบๆตัวนะครับ เดี๋ยวลองมาดูก็ด้านหลังนี่จะเป็นเมาส์ชนิดเดียวกับ Garmin นะครับ เพราะฉะนั้นใครมีขาไมค์ Garmin เนี่ยสามารถใช้ร่วมช่วมกันได้นะครับ แล้วก็มันเป็นขาไมค์ที่ค่อนข้างหาง่ายนะครับ เป็น standard ส่วนปุ่มการทำงานจะมีอยู่แค่ สาม ปุ่มด้านล่างนะครับ ก็ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มหยุดการทำงาน ตัวนี้เป็นปุ่มสลับหน้าจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าตอนเปิดเครื่องเป็นยังไงนะครับ ก็ปลดเครื่องก็กดหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะติดขึ้นมา ตอนนี้ก็จะโชว์แบตเตอรี่ แล้วก็ โชว์ จี พี เอส นะครับ ตอนนี้ยังจับสัญญาณไม่ได้นะครับ ต้องออกไปอยู่กลางแจ้ง สำหรับปุ่มการทำงานนั้นก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ไมค์ตัวนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นไมค์ที่ใช้งานค่อนข้างง่ายมากนะครับ ก็คือปุ่มซ้ายสุดเนี่ยเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็เวลาจะเริ่มปั่นก็กดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ท ถ้าหยุดการปั่นก็กดตรงนี้ตรงกลางนะครับ ก็เป็น การหยุดนะครับเครื่องหมายก็จะหายไป ตรงนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนหน้าจอ หน้าจอเนี่ยในหนึ่งหน้าจอสามารถโชว์ได้ เก้า ข้อมูลนะครับ เก้า ช่องนะครับ สาม หน้าจอก็ ยี่สิบเจ็ด ข้อมูลนะครับสำหรับไมค์ตัวรุ่นนี้ครับ หน้าจอต่างๆเนี่ยเราสามารถ config ได้จัดตั้งค่าผ่านแอปตัว Shanren Sport นะครับ สามารถจะเลือกข้อมูลจัดเรียงข้อมูลเองตามที่ตามที่เราชอบนะครับ ตรงนี้สามารถ ปรับแต่งได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของลูกเล่นน่าสนใจของไมค์ตัวนี้นะครับ อันดับแรกขอพูดถึงเรื่องของราคาก่อน ราคาไมค์ตัวนี้ราคาอยู่ สองพันหนึ่งร้อย บาท ก็ในอุปกรณ์ก็จะมีตัวไมค์นะครับ แล้วก็มีเมาส์ยึดมาให้ แล้วก็สายชาร์จนะครับ ส่วนเรื่องขาไมค์ถ้าหากใครต้องการเป็นบาร์ไฟก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ หรือถ้าหากใครมีขาไมค์ที่เป็นรองรับแบบพวกไมค์ Garmin ตรงนี้ก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็สามารถใช้ขาไมค์ตัวเก่าของเราได้นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ ตัวนี้มีหน้าจอขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ประมาณ สาม นิ้วนะครับ ถ้าผมลองเทียบกับไมค์ของ Garmin นะครับ อย่างพวก หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ เนี่ยเรียกว่าขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวไมค์ตัวท็อปของ Garmin เลยนะครับ หน้าจอค่อนข้างใหญ่มองได้ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยออกแดดก็ยังชัดเจนอยู่ ไฟหน้าจอสามารถปรับ dim นะครับ ความสว่างได้แล้วก็หรือสั่งปิดไฟเปิดไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไมค์ตัวนี้มีจุดเด่นก็คือการใช้งานง่ายมากนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบให้มีการใช้งานแบบง่ายๆเลยนะครับ มีปุ่มแค่สามปุ่มนะในการควบคุมการทำงานทั้งหมดนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์แบบ จี พี เอส รับสัญญาณความเร็วจากดาวเทียมนะครับ ความสูงต่างๆเนี่ยรับจากดาวเทียม ตัวนี้ไม่สามารถนำทางได้นะครับ เพราะว่าเป็นไมค์ลักษณะเป็นไมค์ จี พี เอส แบบเป็นไมค์ที่ใช้งานแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็สำหรับการเชื่อมต่อเรียกว่าครบครันนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ได้หลากหลายนะครับ ได้เกือบแทบทุกยี่ห้อเลยนะครับ เซ็นเซอร์ที่รองรับ ANT หรือ Bluetooth เนี่ยสามารถใช้ร่วมกับไมค์ตัว Shanren Max สามสิบ ได้นะครับ เซ็นเซอร์ที่ต่อได้นะครับ ก็ยังมีเช่นพวกเซ็นเซอร์หัวใจนะครับ รอบขา speed ความเร็ว power meter หรือแม้กระทั่งไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย Raspo ถ้าหากใครใช้ไฟท้าย Raspo เนี่ยเวลา pair จับคู่นะครับ ก็จะมี ไฟแดงๆ หรือไฟสีนะครับ ปรากฏอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ มันก็คือจะกระพริบจังหวะเดียวกับที่ไฟท้ายเราทำงานนะครับ เราสามารถเปิดปิดการทำงานตัวไฟท้ายได้จากตัวไมค์เลยนะครับ กดปุ่มนี้มันก็จะเป็นการเปิด ไฟท้ายนะครับ อย่างเวลาเราปั่นในช่วงประมาณโพเพนะครับ พอ มันเริ่มมืดเราไม่ต้องจอดรถนะครับ เราสามารถกดเปิดไฟท้ายได้จากตัวไมค์เลยนะครับ แล้วก็เวลามีไฟเบรกต่างๆ มันก็จะโชว์บนหน้าจอนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนถามเข้ามาว่าตัวนี้สามารถรองรับนาฬิกานะครับ พวกสัญญาณนาฬิกาหมายถึงสัญญาณหัวใจจากนาฬิกานะครับ พวก heart rate จากนาฬิกา ไม่ว่าจะเป็น Garmin Wahoo Apple Watch ได้ไหม ตรงนี้ทำได้นะครับ ก็คือหากใครใช้นาฬิกาพวก Garmin Wahoo Apple Watch หรือนาฬิกาอะไรก็ตามพวก Smart Watch ที่สามารถจะ broadcast ข้อมูลหัวใจนะครับ ไมค์ตัวนี้สามารถรับสัญญาณหัวใจได้นะครับ ก็ สัญญาณก็จะถูกมาตั้งมาโชว์บนหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ pairing แบบปกตินะครับ แต่เราต้องไปเปิดการ broadcast บนนาฬิกาก่อนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไมค์ตัวนี้มันบอกสามารถบอกวัตต์ได้นะครับ โดยไม่ต้องเป็นต้องใช้ power meter นั่นหมายถึงว่ามันมีระบบฟังก์ชันตัวหนึ่งชื่อชื่อว่า estimating power นะครับ ตัวนี้เราสามารถบอกวัตต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าในการปั่นเพียงแต่ขอให้มีรอบขาใส่ cadence นะครับ มันก็จะเป็นวัตต์แบบการคำนวณจากตัวระบบอัลกอริทึมนะครับ แล้วก็ ที่น่าสนใจก็คือไมค์ตัวนี้นะครับ มีแอปเป็นแบบภาษาไทย ใน Shanren Sport เนี่ยมันจะมีแอปภาษาไทยเลยนะครับ ก็ตามตัวโทรศัพท์ ถ้าตัวเมนูโทรศัพท์ตั้งภาษาไทย แอปก็เป็นภาษาไทย แล้วก็มีคู่มือภาษาไทยให้มาในกล่องพิมพ์มาเรียบร้อย มีวิดีโอ บน YouTube Channel นะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับ สอนการใช้งานตั้งแต่เบื้องต้นจนขั้น Advanced เป็นระบบภาษาไทย ไมค์ตัวนี้ก็ ต้องเล่าให้ฟังว่ามันออกแบบมา ใช้เวลาค่อนข้างนานมากประมาณปีกว่าๆนะครับ ออกแบบนะครับ แล้วก็custom รูปแบบการใช้งานทั้งตัวฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์นะครับ ให้เหมาะกับพฤติกรรมการใช้ของคนไทยนะครับ โอเค อย่างเช่นง่ายๆนะครับ อย่างตัวอย่าง เช่น บ้านเราเนี่ย ไฟแดงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไฟแดงนานมากหรืออะไรเงี้ย เวลาเราปั่นบนท้องถนนนะครับ เวลาปั่นไปถึงไฟแดงปุ๊บเราจอด เราไม่ต้องเป็นต้องกดหยุดหรือกดอะไร มันจะเป็น auto pause นะครับ แล้วเมื่อเวลาไฟเขียวรถเคลื่อนที่นะครับ มันก็จะต่อไปให้โดยอัตโนมัติ หรือถ้าหากเป็นการปั่นและเพื่อแบบ ไปกับเพื่อนฝูงนะครับ ปั่นๆแล้วก็จอดพักทานกาแฟทานข้าวตรงนี้มันก็จะเป็นการหยุดอีกแบบหนึ่งนะครับลักษณะหยุดแบบค่อนข้างนาน ถ้าเกิน สามสิบ นาทีเนี่ยมันจะเป็นแบบเบรกตัวเครื่องให้นะครับ แล้วก็เวลากลับมาปั่นเราก็กดปุ่มหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการบอกเครื่องว่าเอ้ยเราจะปั่นต่อแล้วนะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการใช้งานง่ายๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรื่องการออกแบบเมนูต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างใช้งานง่ายมากๆ ต้องเรียกว่ามากๆเลยนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมของคนไทยเราเนี่ยเราชอบอะไรที่แบบง่ายๆ รวดเร็วนะครับ ง่ายๆเลยก็อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ อย่างการจับคู่อุปกรณ์หรือการ pairing เนี่ยมันจะมีโหมดที่ว่า easy pairing นะครับ ก็คือแค่กดปุ่ม สอง ปุ่มเนี่ย นะครับแบบนี้มันก็จะทำการ pair หาค้นหาอุปกรณ์เซ็นเซอร์รอบๆตัวเราทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ cadence หรือ power meter หรือต่างๆนะครับ มันจะกดทีเดียวมันก็จะดึงมาให้หมดเลย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมานั่งกดทีละอันทีละอันจับคู่ทีละอัน ตรงนี้ทำเรียกว่าทำง่ายมาก สำหรับอีกส่วนหนึ่งที่เราชอบใช้กันมากๆ ก็คือการแชร์ข้อมูลไป Strava ตัวนี้สามารถจะเป็น แชร์ข้อมูลไปยัง Strava ได้เป็นแบบ auto เลยนะครับ ก็คือเวลาปั่นเสร็จดาวน์โหลดข้อมูลลงมาบน Shanren Sport หลังจากนั้นข้อมูลจะถูกส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ Strava โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ลูกเล่นล่าสุดที่น่าสนใจก็คือ มันสามารถแชร์ข้อมูลไปยัง Facebook ได้ด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราปั่นเสร็จ เราถ่ายรูปอย่างเช่นเราไปปั่นที่เขาใหญ่เรามีรูปนะครับ เราก็สามารถเลือกรูปที่เราชอบบนโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ใส่ข้อมูลพวกการปั่นนะครับ ความเร็ว average เอ วี ต่างๆ ค่าหัวใจต่างๆนะครับ ความสูง พวกนี้เราสามารถใส่ลงไปในภาพแล้วก็กดแชร์จากตัวแอป Shanren Sport นะครับ มันก็จะส่งไปยัง Facebook โดยอัตโนมัตินะครับ หรือเราจะเซฟเป็นข้อมูลไว้ในโทรศัพท์ก็ได้เพื่อจะแชร์ไปยังโซเชียลมีเดียอื่นๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ TikTok หรืออะไรพวกนี้เราสามารถเราทำได้ ก็เป็นการใช้งานที่เรียกว่าง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่หลายคนถามว่ามัน ชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ได้ขนาดไหนนะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ได้ประมาณ ห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ เท่าที่ผม test ดูนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราปิดไฟนะครับ ก็คือการใช้งานปกติเนี่ยเรียกว่า ห้าสิบ ชั่วโมงอยู่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ ลูกเล่นถือว่าค่อนข้างครบนะครับ เทียบกับในราคาที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ รวมถึงการประกันที่ค่อนข้างยาวกว่าไมค์รุ่นอื่นๆนะครับผม สำหรับเรื่องของบริการหลังการขายนะครับ ก็ไมค์ตัวนี้จะมีรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ แต่หากไปลงทะเบียนออนไลน์เนี่ย ก็จะขยายระยะเวลาประกันเป็น สิบห้า เดือนนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ หลายๆคนเจอกันนะครับ แทบไมค์ทุกแทบยี่ห้อนะครับ เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามนะครับ บางทีเมาส์หักนะครับ ตรงนี้ตรงเมาส์ยึดตรงนี้มันหัก สำหรับของ Shanren เองเนี่ยก็มีบริการซ่อมให้ฟรีนะครับ ตรงนี้เราไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุรถล้มอะไร ตรงนี้เราไม่สนใจนะครับ ถ้ามันหักส่งมานะครับ เราซ่อมให้ฟรีนะครับ ตรงนี้เป็นบริการฟรีจากทาง Shanren นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นการใช้งานต่างๆ เรายังมีวิดีโอนะครับบน YouTube สอนขั้นตอนการใช้งานต่างๆ โดยละเอียดนะครับ มีคู่มือภาษาไทยนะครับ หรือถ้าหากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทักมาทาง ไลน์ หรือทาง Facebook ได้ตลอดเวลานะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ support คอยตอบให้นะครับ ช่วยเหลือการใช้งานต่างๆ ส่วนเรื่องของเฟิร์มแวร์แล้วก็ตัว อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ Shanren Sport ตัวนี้เฟิร์มแวร์ใหม่ๆเนี่ยเราจะเรียกว่าออกมาบ่อยมากนะครับ ก็มีการพัฒนาลูกเล่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เวลามีลูกเล่นใหม่ๆนะครับ เราเมื่อเวลาเราต่อกับตัวแอป Shanren Sport เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนมาว่ามีเฟิร์มแวร์ใหม่มานะนะครับ เราก็สามารถอัปโหลดใช้เวลา อัปเกรดเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่ไม่กี่นาทีนะครับ มันก็สามารถจะ ได้เฟิร์มแวร์ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งจะมีลูกเล่นใหม่ๆโผล่ขึ้นมาตลอดเวลานะครับก็แอปนะครับต่างๆก็เป็นแอปภาษาไทยนะครับ เข้าใจง่ายมากสำหรับเรื่องของแอปภาษาไทยเนี่ยมันก็จะอิงตามโทรศัพท์มือถือ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูหน้าตาของแอป Shanren Sport กันนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง โอเค ผมพามาดูนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวแอปพลิเคชัน Shanren Sport นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเวลาได้ไมค์มาใหม่แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เลือก Max สามสิบ นะครับ มันก็จะเริ่มทำการค้นหา เมื่อเวลาเจอแล้วมันก็จะทำการจับคู่นะครับ แต่เราจะต้องเปิดบลูทูธไว้ก่อนนะครับ ก็แอปพลิเคชันนี้มีหน้าที่ก็คือเวลาเราไปปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถ ดาวน์โหลดข้อมูลการปั่นนะครับแบบนี้นะครับ มาแสดงบน ให้เราดูได้นะครับ ก็จะมีเก็บสถิติทุกๆอย่างวิเคราะห์มีกราฟอะไรให้ดูนะครับ interface ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เพราะว่าทาง Cycling Model ร่วมกับทาง Shanren Sport นะครับ ก็ดีไซน์ แล้วก็ทำ interface ปรับให้มันใช้งานง่ายเหมาะกับพฤติกรรมคนไทยนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่มีทั้งบน iOS แล้วก็ Android นะครับ สำหรับใครที่ใช้ตัวอุปกรณ์อื่นๆของ Shanren ก็สามารถมาใช้ร่วมกับตัวแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วยเช่นกัน